นี่คือนิทานที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับความซื่อสัตย์เด็กชายกับเมล็ดพันธุ์แห่งความซื่อสัตย์กาลครั้งหนึ่ง มีกษัตริย์ชราที่กำลังมองหาผู้สืบทอด พระองค์จึงแจกเมล็ดพันธุ์ให้เด็กๆ คนละหนึ่งเมล็ด และประกาศว่าใครสามารถปลูกต้นไม้ที่งดงามที่สุดได้ จะได้เป็นรัชทายาทของเราเด็กชายชื่อโอ๊ตดีใจมาก เขากลับบ้านและรีบปลูกเมล็ดพันธุ์ในกระถาง รดน้ำ ดูแลอย่างดีทุกวัน แต่ไม่ว่ารอเท่าไหร่ เมล็ดก็ไม่งอกเลย ในขณะที่เพื่อนๆ คนอื่นเริ่มมีต้นไม้ที่เติบโตสูงใหญ่และออกดอกสวยงาม โอ๊ตเริ่มกังวล เราทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้น เขายังคงดูแลมันจนถึงวันกำหนดเมื่อถึงวันเข้าเฝ้ากษัตริย์เด็กๆ ต่างนำต้นไม้อวดโฉมกันอย่างภาคภูมิใจ ส่วนโอ๊ตลังเลเพราะเขามีเพียงกระถางเปล่า แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจนำเขาไปด้วย เมื่อกษัตริย์เดินชมต้นไม้ของเด็กๆ พระองค์ไม่ได้พูดอะไร จนกระทั่งมาถึงโอ๊ตที่ยืนตัวสั่นพร้อมกระถางดินเปล่า ทุกคนพากันหัวเราะแต่กษัตริย์กลับยิ้ม และตรัสว่าเมล็ดพันธุ์ที่ข้าแจกไป ถูกต้มจนตายหมดแล้ว ไม่มีทางงอกได้ เด็กคนนี้ต่างหากที่ซื่อสัตย์ที่สุดสุดท้าย โอ๊ตจึงได้รับเลือกให้เป็นรัชทายาทและเติบโตเป็นกษัตริย์ที่ซื่อสัตย์และยุติธรรม ข้อคิดความซื่อสัตย์อาจดูเป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียเปรียบในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้ว มันจะนำพาสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่เราเสมอ หากคุณคิดว่านิทานเรื่องนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ